จริงๆนุกเป็นคนที่จริงๆทำไมนุกถึงถูเล็บไปนุกเป็นคนที่ชอบจับเล็บนอน แล้วตั้งแต่นุกเด็กๆนุกจะชอบจับเล็บแม่นอนเล็บพ่อเล็บแม่เนี่ยจับเนี้ยถ้าจับเนี้ยก็นอนนะถ้าไม่ได้จับนอนไม่หลับ ก็จะจับอย่างนี้ตลอด
เอา แล้วนอนคนเดียวอะจับแล้วทำไงจะหลับ
นอนคนเดียวไม่นอนคนเดียว นอนคนเดียวไม่เป็นไรแต่ถ้ามีคนนอนด้วยเงี้ยจะชอบจับเล็บชอบจะจับเล็บพ่อเล็บแม่เงี้ย
อ๋อตี
จับทุกเล็บแต่เล็บที่ชอบเป็นพิเศษเลย ของพ่อชอบนิ้วโป้งเพราะพ่อนิ้วโป้พ่อมันใหญ่แล้วก็เล็บแข็งชอบไม่รู้นะแต่เล็บแม่เนี่ยจะชอบนิ้วก้อย แม่จะนิ้วเรียวแล้วก็นิ้วก้อยแกจะไว้ยาว
มันเล็ก
อันนี้จริงๆเรื่องจริงเลยชอบจับเล็บเพราะเคยจับกับพ่อแม่มาจนแม่หักดิบ ถ้าจับเล็บแม่แม่ฟาดเลย
โอ้โห
ก็เลย ไม่ได้เลิกนะแต่อดที่จะไม่จับเดี๋ยวแม่ตี ก็เลยเล่นเล็บไปนั่งก็เลยเล่นเล็บไป นี่แหละครับมันติดมาตั้งแต่เด็กแล้วขอบคุณครับ